ครับ สวัสดีครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แชร์ ไปยังห้องต่างๆก่อน ครับ วันนี้นะครับผมจะเอานำพระองค์นี้นะครับ มา ให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ องค์เนี้ย จะดูดแม่เหล็กติด นะครับ แล้วก็องค์นี้ผมได้จาก เพื่อนๆใน Facebook นะครับ ได้นำมาให้ผมเป็นพระที่หักชำรุดนะครับ ความพิเศษขององค์นี้ก็คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปรียบเทียบ วันนี้จะมาเปรียบเทียบระหว่าง พระที่มีมวลสารตามตำรานะครับ แล้วก็พระที่ไม่มีมวลสารตามตำรานะครับ ว่า เนื้อในองค์พระเนี่ย ลักษณะของแคลไซต์ที่เราบดออกมา มันจะเห็นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องพิมพ์ทรงก่อนนะครับ อย่างพระองค์เนี้ย เดี๋ยวผมขอ หาปากกาก่อน เนี่ยพระองค์นี้นะครับเราจะเห็นเส้น สังกติพาดนะครับ ลักษณะตั้งแต่หัวไหล่ลงมา อย่างนี้นะครับ พาดลงมานี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ กรอบบังคับพิมพ์ ด้านข้างลงมาถึงนี้นะครับ จะเห็นเส้นบังคับพิมพ์กรอบบังคับพิมพ์อยู่นะครับ ก็เส้นนี้ ลงมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอันเนี้ยจริงๆแล้วเส้นสุดท้ายจริงๆมันไม่ถึง มันจะถึงแค่ประมาณนี้ นี่นะครับกรอบบังคับพิมพ์ แล้วก็ พิมพ์เนี้ยจะเป็น พิมพ์ชายจีวรบางนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอธิบายใน กล้องใหญ่อีกทีนึงนะครับ ส่วนตอนเนี้ยผมมานำให้เพื่อนๆได้มาชม องค์จริงกันก่อน พระองค์นี้เป็นองค์หัก เดี๋ยวเราจะมาดู ตรงรอยแตก ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนเนื้อในที่แตกในนี้ด้วย แล้วก็ลักษณะของแคลไซต์ที่อยู่ใน ซอกแขน แล้วก็ทั่วบริเวณองค์พระนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด YouTube ก่อนจะได้ตอบเผื่อเพื่อนๆมีใครสงสัยอะไรเข้ามา ได้ถามได้นะครับ ขออนุญาตเบาเสียงก่อน มีใครสงสัยอะไรสามารถ ถามเข้ามา แชทสดผ่านผมได้เลยนะครับ และ พิมพ์เนี้ย เราจะเห็น เส้นขานะ มาดูที่ เริ่มจาก ซุ้มก่อนเลยนะครับ ลักษณะของเส้นซุ้มเนี่ยของพิมพ์เนี้ย จะตรงขึ้นมานี้ แล้วก็ยิงตรงมานี้ นี่นะครับแล้วก็โค้ง อันเนี้ยพิมพ์เนี้ยมันจะไม่ตรง กับพิมพ์ของหลวงวิจารณ์ นะครับแล้วก็ ไม่ได้เป็นพิมพ์น่าจะไม่ได้เป็นพิมพ์มาตรฐาน ของ5พิมพ์หลัก แต่ที่ผมบอกแล้วว่าองค์เนี้ย เนื้อมวลสารและก็ มีมวลสารตามตำรานะครับอยู่ในกลุ่มของเนื้อปูนเปลือกหอย นะครับแล้วก็มี สีเหลืองๆเนี่ยผม เป็นน้ำมันตังอิ๋วนะครับไม่น้ำมันตังอิ๋วก็ น่าจะเคลือบลักมาเป็นเคลือบลักโบราณ นะครับเลือกเคลือบลักมันเกลี้ยง โอเค ลักษณะของ เส้นขาเนี่ยเราจะเห็นตรงเนี้ยขึ้นมาเนี่ย สัดส่วนชัดเจนนะครับแล้วตรงเนี้ยจะเป็นชายจีวรบาง เนี่ยตามที่ผมลากเส้นมาเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็น ชายจีวรบางนะครับ ส่วนฐานสิง เห็นเส้นขึ้นมาคมฐานนี้แล้วก็ลงไปนี่ นะครับ ข้าง ซ้ายมือของ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นขาสิงขึ้นมาชันชัดเจนนะครับ แต่ส่วนด้านขวามือเนี่ยมันจะเล็กน้อย แล้วก็ ฐานล่างสุดจะเอียงมาขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี ร่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู กันเลยนะครับว่า เนื้อ กายภาพเป็นยังไง เดี๋ยว ผมขอเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์ ธรรมดาก่อนดีกว่ามั้งจะได้เห็นง่ายๆหน่อยส่วนเลนส์ ที่เป็นเลนส์ 6,000 เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเลนส์แป๊บนึง วันนี้ผมจะมา ให้เพื่อนๆได้ดูอย่างละเอียดเลย เดี๋ยวเราไปดู อีกกล้องนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บนึง เอา สงสัยผม สงสัยผมต้องอัดใหม่ละ พอดี driver กล้องมันไม่เข้าเครื่อง แท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เข้ามาอัดใหม่นะครับ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อน